ตะกร้าที่มีช่องว่างแต่สามารถกักเก็บน้ำได้ ด้วยประสิทธิภาพในการป้องกันการรั่วซึมของกันซึมใสเบสอะคริลิก มีคุณสมบัติในการเคลือบผิวและแรงยึดเกาะได้อย่างดีเยี่ยม ไม่มีสี โปร่งใส ไม่เปลี่ยนสีพื้นผิวเดิม สามารถแก้ปัญหาน้ำรั่วซึมที่เกิดจากการเสื่อมสภาพตามร่องยาแนว โดยไม่ต้องรื้อกระเบื้องก่อนการทาน้ำยากันซึม เพียงทาน้ำยากันซึมใสเคลือบบนพื้นผิวที่เกิดการรั่วซึม กรณีมีร่องรอยร้าวหรือรอยแตกตามร่องยาแนว แนะนำให้ทำการยาแนวก่อนการทาน้ำยาลงไป เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการรั่วซึมค่ะ น้ำยากันซึมใสจะมีลักษณะข้นสีขาวขุ่น เมื่อแห้งแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีใส สามารถใช้แปรงหรือลูกกลิ้งในการทา ซึ่งพื้นผิวก็จะเปลี่ยนสภาพตามวัสดุที่เราใช้ทาค่ะ ควรทาน้ำยาอย่างน้อยสองรอบเป็นอย่างต่ำ โดยต้องให้รอบแรกแห้งสนิทก่อนการทาชั้นต่อไป ทิ้งไว้อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนการใช้งานบริเวณนั้นๆ จากการทดสอบจะเห็นได้ว่าน้ำจะเกาะอยู่บนพื้นผิว ซึ่งเกิดจากการเคลือบน้ำยากันซึมใส ทำให้ไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปข้างล่างได้ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้า ห้าสิบ ท่านแรก สั่งซื้อในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท จากราคาปกติ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ